ก็พอดีน้องกำลังเด็กนะคะแล้วเก็บมาจากเป็นขี้เรื้อนนะคะรักษาแล้วก็ทำหมันแล้ว แล้วเขาก็ซนมาตลอดเลยค่ะ ตอนนี้น่าจะขวบได้แล้ว ค่ะแต่ทีนี้ คือพอเวลาเราปล่อยออกมาอึมาฉี่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะปีนออกจากรั้วตลอดเลย แล้วก็พากันไปเจอเพื่อนข้างนอกบ้านใส่ตะกร้อครอบปากก็แล้วเพื่อนก็กัดออกให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปกัดไก่เขา <laughs> เพื่อนบ้านก็มาบอกอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรเขาก็เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็พยายามป้องกันในส่วนของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เขาก็แนะนำว่าลองใส่น้ำดูอะไรเงี้ยนางก็แบกข้ามรั้วไปเลย <laughs> พลิ้วมากแต่ละวันต้องคอยอุ้มลงมาอย่างเงี้ยค่ะคนก็ปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลย ค่ะสุดท้ายก็เอาไม่อยู่ใส่กะละมังก็แล้วอะไรก็แล้วเอาไม่อยู่เลยค่ะ <laughs> อยากให้ดูความแสบซนของเขาอะไรเงี้ยค่ะให้เพื่อนบ้านดูว่าเราป้องกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เพื่อนบ้านดูว่าเราป้องกันแล้วถ้าเกิดใครเห็นว่าน้องออกไปไปกัดไก่ใครหรือว่า ไปทำร้ายข้าวของใครอย่างเงี้ยสามารถมาแจ้งเราได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับแล้ว
แต่ว่า เพื่อนบ้านก็น่ารักค่ะเขาก็บอกว่าเห็นแล้วก็ตลกดีอะไรเงี้ย <laughs> ค่ะเขาก็เลยรู้แล้วว่าถ้าหลุดออกไปก็คือเป็นหมาบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตกใจอะค่ะก็ไม่คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้ค่ะหวังแค่ว่าเพื่อนบ้านดูเป็นขำๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีทั้งดราม่าทั้งแบบทั้งตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆก็คือปล่อยน้องแค่แบบ อยากให้วิ่งสัก 20-30 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ ออกมาแค่5 นาที10 นาทีก็คือ ปล่อยไม่ได้เลยค่ะก็วิ่งไปรั้วอย่างเดียวเลย <laughs> พุ่งตรงไปที่รั้วอย่างเดียวเลยค่ะ เป็นประเด็นมันจะมีอยู่คลิปนึงอะค่ะอีกคลิปนึงที่น้องตัวสีแดง แบกน้ำเต็มขวดอะค่ะ <laughs> วันลอยกระทงเขาจุดพลุนางก็ไม่กลัวค่ะนางก็ กำลังจะออกจากรั้วค่ะแบกแล้วบางทีเราก็ดึงทันบ้างไม่ทันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอดีคลิปนั้นก็คือน้อง กำลังข้ามรั้วแบกน้ำเขาก็แบบว่าเราทำร้ายสัตว์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราทำทรมานน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าใจแต่ละคน คืออาจจะไม่ได้มาดูแลเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาคิดว่าน่าจะเป็นวัยของเขาอะค่ะไม่รู้ว่าเขา น่าจะผสมไทยหลังอานมาเนาะเราเก็บมาตอนเขาเป็นขี้เรื้อนตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ คือหมดค่ารักษาไปก็เยอะทำกรงให้ อย่างดีเขาลื้อมุ้งลวดออกหมดกัดรถแทะทุกอย่างที่บ้านคือแบบ แต่มีที่ให้วิ่งเล่นนะคะมีที่ให้วิ่งเล่นเต็มเลยแต่ว่ามี8ตัวค่ะมี2ตัวเนี้ยค่ะที่แบบ ตึงสุด <laughs> กำแพงก็เอาไม่อยู่ค่ะ